ไม่เสร็จไม่เลิก
โอ้บ่ทันแล้วครับปิดด่านแล้ว
นนเขาปิดด่านแล้วไปประธานนะ
นั่นแหละให้นอนนี่ห้องคนละห้องเลยเอาอยู่เลย
เสือกับพี่แอนกลับไม่ได้แล้วกลับประเทศไม่ได้แล้วเสือกับพี่แอน
ไม่ทันแล้วเขาปิดด่านแล้ว
โอ้กำลังหันกดไปกันระบาดนี่ลมพัดที่เย็นช่วยๆจักหน่อยนึงหน่อย สบู่10 ก้อน500ทุกคน
แก้ร้อนในนั่นนี่
ตอนนี้ราคาสบู่
มันเข้ากันพอดีไงลุงกินเงาะมันร้อนในแล้วก็กิน มังคุดเข้าไปตัด
เงาะใช่ ผลไม้ร้อนเปล่า
ใช่
ค่อยกินนั่น
แล้วก็กินมังคุดมันเป็นผลไม้เย็น
ค่อยกิน
ไอ้เงาะเย็นไม่ใช่เหรอแตงโมเงาะเย็น
ร้อน
เหรอ
เงาะลำไยทุเรียนร้อน
มังคุดเย็น
มังคุดยาเย็นอยู่แล้ว
ทุเรียนมันร้อนเหรอ
ทุเรียนร้อน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เงาะมันร้อนเหรอ
ใช่ครับ
หนูจะลงไป
ลำไยก็ร้อนใช่ไหม
ใช่
ช็อตให้หนูนะ
ลำไยร้อน
ช็อตตอนไหน
ช็อตตอนหนูแบกขึ้นมา
เขาอยู่ยาเย็นนะเงาะ
อีกรอบนึง
เขากินเหล้าเขากินเงาะได้อยู่ ปกติคนกินเหล้ากินเงาะไม่ได้
เอา อันมาสะเห็นหนากันแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ทนายรัช พลขึ้นไลฟ์มีคำว่าอยากเจอลุงพล
ยาเย็นมั้ย
โอ้ ทำไมทนายไม่บอกว่าอยากมาดำนาช่วยลุงพล ฝากบอกทนายด้วยนะคะ ไม่ต้องอยากเจอลุงพลหรอกค่ะ มาดำนาช่วยลุงพลเลยค่ะ
มะปรางทับทิมแดงลูกยอมะละกอสุก
มาเด้อมาเด้อมา
นาเรือแม่แม่
มาเด้อยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะ
มันหอนเอา
อย่าเพิ่งลงนะ
มันยังมาถือไม้ขันเหลาเลยนะ
โจ
ฮักเธอรับ10 ก้อนค่ะป้า จ้าขอบคุณค่ะ
บ่แม่น
จ้าน่ารัก
บ่แม่นแอลมันส่งหรือบ่เมื่อกี้นี่มึงดึงเบิ้นแห้งเลยนะ
บอกว่านางเมื่อยแล้วเบาข่อยว่าบางมันจะเข้าเราโกงนะ นายกระแลยิ้มยิ้มอยู่ อ๋อจ้าบอกทนายกำลังพูดถึงอยู่จ้าขอบคุณค่ะ เพิ่นบอกถึงในใดละบัดนี้
ลุงพล
ทนายคนไหนวะ
ป้าสมรบอก10 ก้อนแจก YouTube ค่ะป้า โอ้โห
โอ้
วันนี้จะได้คนละ30ก้อนหรือเปล่า
โอ้สัมพ่อข่อยจังเสียงดังฟังชัดเนาะข่อย
พิมพ์เข้ามาไม่เห็นเสียงโทรศัพท์แอดมินดังเลย
เขาจังบ้านแดดนั่นเขาอยู่ในไหลอยู่ เขาอยู่ในไหลอยู่ จะเพิ่งก็ตามหลัง
แต่ว่ามันใช้ดีจริง
ฮะไอเปียบเป็นกำลังใจให้
คอยไม่ได้ซื้อข้างนอกเลยนะ สบู่สเบิงเนี่ย ใช้แต่ของ
ลมคือพัดบ่อยๆเย็นๆกับไข่ไม่ได้
จงไปเขาดำในเด้อปูเด้อ
คนกับคน
ข้าวไปเบิกก็ได้ผลกลับมาให้เรา
คนกับคนคนกับคนขึ้นบอสเอาเหลือ
จงไปเขาดำในเด้อห่างเขาห่างเขาเด้อนั่นน่ะ
เอาใส่ไม้ไว้ เอาเสียบใส่ไม้ไว้
ย่างดูเดี๋ยวผมมีเขากินละมองนี่ไหม
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ยังอยู่ปุ๊ ปุ๊เอามาก่อน
เอาไว้ก่อน
ไปบ่พ่อดอก
เออแป๊บ
เออแซ่ไว้ไม่ละไม่แซ่ไว้
เอาออกจากมองก็จะดำเลย
ก็กล่าวไว้คนละมัด คนละมัดพอนะน่ะ ยังไม่ลงสักช่องเลย ฮะ ใครก็บ่เห็นวะ โอ้
ไทเกอร์มาไทเกอร์ไทเกอร์เร็วๆไทเกอร์จะหมดแล้ว
โอ้ยเราขยันลงมาถึงแล้วเขาขยันน่ะ
ยังไม่ได้เห็นทางเขาที่ยันเปรียวลง
มันยืนข้ามแถวแล้วแจ๊บอยู่เลย น้ำมาแบบ นี่มันเลยกินแน่
ซัมซุงบอกรับ10 ก้อนค่ะป้าจ้าขอบคุณค่ะ ทุกคนทักแอดมินเลยนะคะ ไอ้เปรี้ยวลงไปดำนาแล้วตอนเนี้ย ห่อนเอาเนาะ เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิโฮมแล้ว ใส่เขาไว้หลายเด้อเปรี้ยวให้มันดับเป็นอยู่บ่ล่ะจะหักข้อกาก็ให้ไปกู้ได้เอ้ย อยากเขาร้อยสอบเหลือเศร้าสอบสิหนาวได้สู
ไอเบียร์มันดำเป็นอยู่
พบการ50 ปี พบกับศาสตร์มาเกิดไหมบ่ โอ้มันกาสิบอกว่ามันเป็นแบบ คนมันปิดถ่ายเนาะ
ทวน
ข้างเย่บ่
เลิก ขึ้นอีกบอกของพี่
จะเสร็จแล้วนี่มาสั่นว่า ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว
โละแล้ว
จมยังคอยจมยังคอย จมยังคอย
คือมันขาดแล้วก็เลยโละ ก็เลยโละไงก็เลยไม่ได้ใส่อะไรกัน
พากันยืนโซเลกันอีกแล้ว ปันนกกระจอกหันหน้าเขาหากันละบ้าน
ผมข้ามไม่ว่าจบเด้อ
ฮะทานตะวันไปขายสบู่ช่องทนายว่าสั่นว่า เขาทนายไปซื้อว่าทนายบ่อาบน้ำสิว่าได้หรอ ไปขายให้เรา ก็ซื้อบ่ล่ะท่านตะวัน เสร็จวันเดียวเลยเก่งจังเลยว่าสั่นว่าคุณอภัยวันเจ้าขึ้นเบื้องหน้าข่อยพันไร แล้วมือเดียวนี่งึดเด้อ สิออก กินเน็ตบุ๊กคุณได้ หน้าพันไรแล้วมือเดียว อ๋อไอ้เปรี้ยวกลัวไม่ได้สบู่มันเลยไปดำนา โอ้มันน่ะสิแม่กันสั่นอยู่ได้ที่แรกมันไม่ลงไปดำ
จะแทบคนหลังๆนั่นน่ะหาบกล้าจะซื้อได้น่ะ
ฮะ มันอยากลงไปดำ อยากมีส่วนร่วม
มันยังให้คือเก่าละ
ไม่ตายให้ปุ๊ถ่ายคลิปช็อตให้หน่อย
เหมือนแบ่งกันจัก
เออพี่ปูถ่ายคลิปซ้อนให้นะโทรศัพท์นะ
เออเด็กไรภาพก็ลงไปบดพ่อมัดบ่พูดดิ
ริว
มันเลือกเอามัดหน่อยก็มูบ่ได้
สิได้โทรศัพท์ค่ะ
พี่เสือมัดพี่เสือ
ไอ้เปี้ยวไอ้แอนไอ้แอนมันไล่มากบอกว่าโพดโพ
ลืมไปเลย
ไอ้แอนไอ้เปี้ยวว่าถ้ารับลูกค้าไปเลยเด้อว่าไอ้เปียวมันลงไปดำหน้าย่ำบ่ได้สบู่ไอ้เปียวเขามาจอบเบิงโอ้ยกูขี้เดียดเด้ไอ้เปียวมันทายสอนเฮ็ดตาสมตาหวานโอ้ยเนาะ
ต้นตะวัน
เฮ็ดสดก็เฮ็ดตากระปิบกระแป๊บ
เปรี้ยวเอานั้น
โอ้ยจะเป็นพันแอบ
เอาตอนพื้น
เอาที่บอกว่าครูจะบอก
มันสิเผลอจังไหนล่ะวะนั่นน่ะจับกากับอันนี้ก้อยซี่กระเดกระเดอยู่ปานคุณนายอะโลดเขาก็หันหน้ามากก็หันหลังใส่เสือจะสิเห็นตัวเนาะก็จะหันก้นให้ไปเขาทายสด
ไม่ถ่ายรูปสวยๆเลย
โอ้ยนี่ไรสดก็เห็นมาแล้วทุเสียแสงอะไรสดสับลาบอยู่อ้าวดำหันกระดำบาดีอันหิมใกล้ๆก็บ่ขึ้นมาดำจ้องไว้หยังโพดโพดโพดปีนี้ปิงบ่มีพี่น้องเอ้ย
เขามองไม่เห็น
เที่ยวดำนาสารส้มต้องมาแล้วสบู่เอาไม่อยู่
ที่ไม่มีปลิงเพราะมองไม่เห็น
เออมองไม่เห็นปิงวันนี้นะเฮ็ดสดสันย่างกันดำหน้ากันเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาอยู่
ส้มด้วยบอกบริษัท
สิบอกบริษัทปิงปล่อยล่องกันบัดนี้
โอ้ยอย่าหวังคนที่มาดับนี่
โอ้ทองเขาบอกกินตามกระท้อนห้ามกินน้ำแข็งนะเขาก็กัดกบกาบกบกาบ
เจ้าน้ำแข็งไปเลย
อ้าวกินให้แก่เท่าละมันหล่นแก้วอยู่
ได้
ถ้าบอกของเมื่อบ่น้ำแข็งมันละลายบ่
ไม่คิดว่าน้ำแข็งมันเลย
ละลายยังแค่ไปสองก่อน
เพราะอันนั้นกระดาษรับมันดำมันละ
เสร็จแล้วจ้าทุกคนตอนนั้นลุงดำคนเดียวอยู่
เอาผู้เดียวแล้วเด้อ
มาเองเลยเด้อบอกเราจะผ่อนแรงเราจะไปดำก่อน
ไปดำก่อนจะไปดำน้ำกลนเพิ่นเพราะว่าบอกกระทอดเฮ็ดพริกไปแล้วอ๋อที่ทุกคนบอกว่ารับพวกรับสบู่ยังไม่แกะกล่องเลยจ้าขอบคุณค่ะทุกคน
ใกล้แล้วนะคะตรงนี้
มันยังตายอยู่นี่นะ มันยังอยู่นี่นะ มันยังอยู่นี่
มันกินอิ่มละมั้ง
อีได้ปะนะไอ้ปุ๊
กระปู
มันไม่ได้ยังอยู่นี่เนี่ย
กระปู
ฮะ เดี๋ยวไอ้ปุ๊เปิดดู มันแม่นแบบมุกกระดังคุกแค่คุกแค่ไอ้ปุ๊
กระปู
มันยังอยู่นี่นะ
อ้าว
กระปู
ฮะ
กระปู
ตกใจเบิด
ข่อยว่าแล้ว
เนาะ
น้องก็ตกใจเสียงป้าเหมือนกัน
ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไรดังคุกเคียกคุกเคียกอยู่ค่อยนั่งอยู่
ตกใจเสียงป้าแตนน่ะ
โอ้ยเอาไปปุ๊มันจะไปไกลเขาละปุ๊
มันบอกว่าไป
ปล่อยมันโลด
โอ้ย
นั่งอยู่ดีๆอีหยังไต่งมง
ร้อนแล้วร้อนแล้ว ยังว่าพยายามก็ดังคุกเคียกคุกเคียกแล้วมัน ขึ้นนู่นขึ้นนู่นล่องอยู่ ป๊าดโถ ผวาแล้วกันมานี่
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอิ่มเลยนั่นน่ะ
นั่นอ่านกินอีก
มันไปไกลเขาละปุ๊เอาไอ้ปุ๊ออก
ไปแล้ว
ทีนี้มันนอนอยู่ไปเลยนะมันจำกระโหลอยู่ คือตัวใหญ่แท้มันกัดแล้วไหนหมดอ่ะ น่ะน่ะนั่น ประกอบกี่ไส้ได้อัน
ไปแล้ว
เออเดี๋ยวมันมาโลดประกอบกี่ไส้ได้เอาไปเขาให้ประแดกเลย
ถ้านี้ไม่มาช่วยนะไม่เสร็จนะ
เหลือเชื่อ
นั่น
ถ้านี้ได้มาช่วยอีกแรงแล้วไม่เสร็จแน่เนี่ย
เขาบอกว่าดำหน้าเยินหากระปูสันว่า บ่ได้คำมือกระปูลอยมาแล้ว
เอามันสู้
มันสู่เท่า เบิดคำสิบอก
ใส่แก้วไอ้เปรี้ยวไว้
แล้วก็มือเฮามือเฮาแล้วกัน
ใส่ใส่ละปุ๊
มีบอกไว้
อืม บอก อ๋อแสดงว่า
ไอ้เปรี้ยว
ยังมีเป้าอยู่
ไอ้แอนบอกว่าบอกไอ้เปรี้ยวหน่อยมีน้อยปวดอึ
อ๋อ
ป้าช่วยด้วยว่าสันมามันขี้แตกหรอบอกไม่ทำไม อ่านของแอนอ่านของแอนมาสันมา มึงก็ไอแอนที่ก็อุ้มหลานแล่นไปเข้าห้องน้ำตัว ปวดพ่อแล้วอันนั้นก็ได้เลี้ยงหลานมากลุ่มละบานนี่
มันเข้าห้องน้ำเองได้ว่าแต่ห้ามันไป
พามันไปนะแม่ มาเร็วว่าสันมา โอ้ยกล้วยเปรี้ยวสิแล่นไปเอ็นไม่น้อยขี้แตกแล้ว
ร้านน่ะมันจะได้ลูก
รับออเดอร์รัวๆว่าสันมา
อ๋อ
ไอ้เปรี้ยวคำซ้อยยังมาน้ำมืดบานนี่ แอดมินหน่อยขี้แตกเอ้า เบิ่งร้านมากลุ่มละบานนี่ โอ้ย
สวยมันสวยยังไง